สวัสดีครับพบกับรายการ ReviewerTwins กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้อยู่กับผมสกอต ReviewerTwins นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว การ์ดไฟแวนการ์ดภาษาไทยนั่นเองนะครับนะซึ่งวันนี้เรามากับ clan Aqua Force นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิว deck นะครับว่า ถ้าตัว EB ออกมาก่อนแล้วใช้เอา deck มันมาสิ้นเดือนเนี่ย เราจะจัดการมันยังไง อยากจะจัด deck มันเล่นยังไงนะครับนะก็ อันนี้ผมจะมาจัดให้ดูนะ เพราะว่าซึ่ง deck นี้มันจะเล่นได้แค่ format retro แล้วก็ format premium เท่านั้นนะก็ standard ยังเล่นไม่ได้นะแต่ว่าคือสมมติว่าใครอยากได้ Aqua Force มาก่อนแล้วไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงก็ ไปจัดชุดนี้ไม่ได้ว่าสำหรับใครที่เพิ่งตามเก็บเนี่ย สามารถไปซื้อชุด CD ของ Maelstrom มาเล่นผสมได้นะ คือผมใช้ของน้อยมาก นะครับเหมาะสำหรับให้เด็กที่เพิ่งมาเก็บเอาภาคนี้แล้วไปซื้อไอ้กล่อง 50 บาทมาจัดได้เล่นได้เลย โอเค ก็จะเป็น deck สายพายุสีน้ำเงินนะครับของ Maelstrom นั่นเองเนาะซึ่งเป็นสายติดชื่อของมันตั้งแต่สมัยภาคเก่านะครับ โอเค ก็เกรด3ก็จะเริ่มจากนี่ครับ เป็น Maelstrom นะครับสี่ใบนะ แล้วก็เป็น SGR ใบหนึ่งแล้วผมเปิดได้นะ ขิงขิงขิงนะฮะ ก็มีธรรมดาสามใบแล้วก็มี SGR หนึ่งใบนะครับ S ไม่ใช่ SGR ดิ SVR นะครับ ก็ใส่มาสี่ใบเนาะ ลืมบอกไปนะครับว่า deck นี้มันเล่นโดยโซริวเลออนเจ้าเก่านะครับ เพิ่มเติมคือตัวไม่กลายเป็นโชตะไปแล้วนะฮะ โดน nerf ไปให้กลายเป็นเด็กนั่นเอง โอเค ต่อไปกับ Diamantes นะครับลืมบอก skill ของ Maelstrom ไป Maelstrom มี2 skill นะครับ ก็คือเป็น active นะครับ turn ละครั้งเนาะ counter blast 1นะครับ แถวหน้าบวก3,000เนาะ แล้วก็ต่อมานะครับ ถ้าเกิด rear guard wave 3หรือ wave 4ของเราตี hit Vanguard ฝั่งตรงข้ามเนี่ย สามารถทิ้งมือ2ใบนะครับ ทำให้ Maelstrom เนี่ยสามารถ stand ได้อีกรอบนั่นเอง ก็เป็น Maelstrom จาก ตัวตัด rear เขาก็จะกลายเป็นตัวลุก van นะฮะ โอเค กลับมาที่ Diamantes ของเราต่อนะครับ ก็ ใส่มา3ใบนะครับ มี2 skill มี2 skill แล้วก็คือเกิดช่อง van ช่อง rear นะครับ ถ้าเกิดว่ามันตี wave แรกเนี่ยมันจะบวก3,000นะครับ เป็นตี15,000เนาะ แล้วก็เทคต่อมาเกิดช่อง rear guard เป็น auto นะครับ turn ละครั้งเนาะ เมื่อเขาโจมตีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการโจมตีครั้งที่3หรือมากกว่านะครับ สามารถ counter blast 1ทิ้งมือ1นะครับ stand ตัวเขาแล้วเขาจะ พลังเขาจะลด3,000นั่นเองนะครับ ก็ตาม step อควาเนาะที่ ทำ wave แล้วก็ตีลดพลัง แล้วก็เพื่อ stand อีกรอบมันเองนะครับ โอเค ต่อไปกับ Maelstrom Reverse นะครับ ก็ อันนี้เนี่ยว่ามันเป็น format retro กับ format premium ทำให้ใส่การ์ดเก่าได้นะครับ ก็เลยว่า ไอ้ Maelstrom Reverse เนี่ยผมจะใส่มาในกรณีที่เราเจอกับ clan Force นะครับ แล้วก็คือมาทำให้แบบว่าเรา cross ride มันจะยืน13,000มันทำให้เราสามารถยืนสู้ clan Force ที่ตี13ใส่เราได้เนาะ ก็ใส่มาใบหนึ่งเนาะแถมมีความสามารถในการตัดเกมนะครับนะเพราะว่า ไอ้ Maelstrom อ่ะจากภาคเก่ามันจะเป็นแบบตัวตัดเกมฝั่งตรงข้ามแบบว่าเน้นตัดเกมเน้นจั่วมันจะกลายเป็นแบบว่ามันจะกลายเป็นตัวลุก van ใช่ไหมแล้วก็เอา Maelstrom Reverse อ่ะมาทำหน้าที่ในการตัดเกมแล้วก็เพิ่ม supply เราเหมือนเดิมนะครับนะ มาทดแทนเนาะแถมตีกดเขาด้วยนะครับด้วยพลังโจมตีถึง5,002คลิกนั่นเอง แถมไม่ฮิตมี text retire rear guard ด้วยเนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับใบปั๊มพลังตัวใหม่นะครับกับ Riptide Dragon นั่นเองนะครับก็มี2 skill เนาะก็ เขา มีเทคแรกเป็น Continue นะครับเขาจะโจมตีได้แค่ตอน wave 4หรือมากกว่าเท่านั้นนะครับนะคือ wave 1 2 3เนี่ยเขาจะสั่งตีไม่ได้เนาะ ต่อมานะครับคือเมื่อเขาโจมตีมันจะบวก 20,000 นะครับก็กลายเป็นตี 32,000 ยืน Accel ก็ ตี 42,000 เจ็บๆไปเลยครับใส่มาใบเดียวพอนะเพราะมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้มากนะ ขออภัยในคำหยาบคายนะครับมันเป็นคำอุทานนะ ต่อไปเป็น Tidal นะครับ Tidal V เนาะ ก็จะมีแบบoriginal rare หนึ่งใบนะครับแล้วก็มีของมีแล้วก็มีใบธรรมดา3ใบนะครับ ก็เป็น text turn ละครั้งนะครับแล้วก็ซึ่งเทคดีกว่าของเก่าด้วยครับนั่นคือเมื่อเขาโจมตีนะครับแล้วก็ สามารถถอดหนึ่งไส้นะครับแล้ว stand ตัวเขาแล้วก็ถ้าเป็นการโจมตี wave 2หรือสูงกว่าเนี่ย เขาจะพลังลด 5,000 นั่นเองนะครับคือถ้าเกิดว่าเราตี wave แรกเนี่ยพลังก็จะไม่ลดเนาะ ก็ถือว่าเปิดโอกาสนะครับไว้เป็นตัวเปิดหรือว่าเป็นตัวต่อ combo อะไรต่างๆนานาเข้าไปนะครับ นะ ต่อไปนะครับกับ นายพลแห่งพายุสีน้ำเงิน เคคอเรสนะครับก็คือเป็นเทคง่ายๆนะครับคือเมื่อเขาอยู่ช่อง rear guard นะครับถ้า van ติดชื่อ พายุสีน้ำเงินเขาจะบวก 3,000 นั่นเองนะครับซึ่ง Maelstorm เนี่ยมันติด พายุสีน้ำเงินอยู่แล้วแล้วก็เลยว่าตี 12,000 ง่ายๆนะครับก็ ทำให้สามารถตีพวกฐาน protect กับฐาน Accel clan อื่นเข้าเนาะไม่ก็ ถ้าเกิดเจอ clan Force เนี่ยเราก็กด Maelstorm counter blast 1แจกแถวหน้าอีก 3,000 ก็ได้นะก็ถือว่าเป็นตัวช่วยตีที่ดีมากนะครับเพราะว่า อควาวีเนี่ย Imaginary Gift ของมันคือ Accel เนาะ ซึ่งการทำให้เรามี Accel เราก็ไม่ต้องพะวงใส่เรื่องตัวสลับที่เยอะมากแล้วก็แบบว่าเอา มือไปโปรลงช่อง Accel แทนก็ได้นะก็เลยว่าเน้นตัวตีแรงๆมาดีกว่าเนาะโอเค นะครับ ต่อไปเป็นตัวยืนหมื่นนะครับติดชื่อฐานของพายุสีน้ำเงินเนาะ นะครับ ต่อไปเกรดหนึ่งละ ก็จะเป็นตัว เฮอร์เมสนะครับก็คือเมื่อเขาตีเป็นเมื่อเขาโจมตีอะไรก็ได้นะและถ้า van เราการ์ดเป็นการเราติดพายุสีน้ำเงินเขาจะบวก 3,000 นะครับเป็นตีหมื่นเนาะ ก็เป็นตัวข้างในการช่วยตีถ้า van เราติดพายุสีน้ำเงินนั่นเองนะครับซึ่ง concept นี้ก็คือทำคือ wave เนี่ยเราจะเน้นไปที่การ wave ไปช่อง Accel แทนเนาะแล้วก็ deck เนี่ยเราจะใส่แค่ตัวตีแรงๆไปเลยนะครับตัวสับที่เราจะไม่ค่อยจำเป็นละ ก็เลยใส่มา3ใบ นะครับ ต่อไปเป็นน้องเพนกวินนะครับ ไม่ใช่เพนกวินสินกนางนวลนะ ก็อันนี้เป็น text มี2 text เนาะก็เป็น auto เป็นช่อง rear guard เป็น G-Break 1 wave 4หรือมากกว่าเมื่อเขา boost ให้การโจมตี wave 4สูงกว่าเมื่อ boost เสร็จเนี่ยเขาจะเด้งกลับขึ้นมือเนาะแล้วก็ auto เมื่อเขาลงมาถอด1ไส้นะครับแล้วก็ จิ้ม rear guard 1ใบเนี่ยไปบวก 3,000 นั่นเอง นะครับ ไม่จิ้มจากการสีจิ้ม unit เลยนะครับ คือจิ้ม van ก็ได้นะ จิ้ม van rear ได้หมดนะครับ บวก 3,000เนาะแล้วก็เด้งขึ้นมือนะครับ เป็นการ reuse ของใช้ โอเค นะครับ ถ้าใครเล่นเรโทรก็ไปเปลี่ยนเป็นใบอื่นก็ได้นะ คือ ผมจัดเอาให้มันเล่นได้เฉยอะ ซึ่งต่อให้เป็นเรโทรผมก็ใส่แล้วเอา text บวก 3,000นะครับ โอเค ต่อไปเป็นทิ้ง stride นะ ซึ่งผมเป็นปกติผม main premium นะก็เลยต้องใส่ทิ้ง stride ขึ้นมานะครับ นะสามใบนะครับ ถ้าใครได้เรโทรก็ไปเปลี่ยนเป็นใบอื่นก็ได้นะ แบบพวก Brave Shooter อะไรประมาณนี้นะครับนะ แต่ว่าอันนี้ผมเล่นแบบมี stride ก็เลยว่าใส่ทิ้ง stride มาสามใบนะครับ ต่อไปก็เป็น เทต้านะครับ ก็คือมี2เทคนะครับ เมื่อเขาตีแล้ว van ติดชื่อ Maelstrom เนี่ยมันจะบวก2,000นะครับ แล้วก็ ถ้าเขาตี wave 2เนี่ยมันเขาจะมีพลังบวกเพิ่มอีก 3,000 นั่นเองเป็นตี12,000นะครับ ก็เป็นตัวช่วยทำพลังเหมือนกับเฮอร์เมส ใบเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าบังคับ van เป็น Maelstrom เนาะ ต่อไปเป็นใบใหม่จากบล็อก VEB นะครับ ก็คือกองทหารเพนกวินสัญญาณไฟนะครับ มี2เทคด้วยกันเป็น Active นะครับ สามารถ rest ตัวเองนะครับ แล้วก็เลือก unit แถวตั้งเนี่ยออกมาเนี่ยมันจะบวก 5,000 ได้นะครับ เป็นตัวแจกพลังเนาะ แล้วก็ต่อมาเป็น auto นะครับ เมื่อ unit ใบอื่นของคุณโจมตีนะครับ สามารถ ถ้าเกิดว่าเป็นการโจมตี wave 4เนาะสามารถ sac ตัวเองแล้วก็ หงาย dam 1ได้นะครับ ใส่มา3ใบเนาะ เพราะว่าที่มันว่าง <laughs> โอเค ตัวเริ่มเราแทปกติเนี่ยคนจะใส่เป็นตัวหา Maelstrom เนาะแต่ว่าผมจะใส่เป็นเจ้าบับเบิลดีกว่านะครับเอาไว้แบบ ว่าจั่วหาของเล่นเนาะ ต่อไปก็เป็นฮิวนะครับจริงๆฮิวอะฮิว V ผมไม่ฮิวภาค V ผมไม่มีนะก็เลยว่าใส่เป็นฮิวติดชื่อไปแล้วกันแต่ว่าถ้าใครมี ฮิวหมื่นเนี่ยก็ใส่เป็นฮิวหมื่นแทนได้นะ โอเค ต่อไปเป็นดอ PG นะครับใส่มา4เนาะ เพราะว่า PG เรา จะได้มีตัวเล่นในที่เกรดหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ช่วยจั่วหาตัวเล่นด้วย แล้วก็เป็นคลินะครับ ก็เป็นนี้เป็นคลิพายุสีน้ำเงินเนาะก็มีเทคนะครับ คือ เมื่อเขา boost ให้กับ Maelstrom นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าการตีของ Maelstrom นั้นเป็น wave 4หรือสูงกว่าเนี่ยเขาอีกฝ่ายจะไม่สามารถ call การ์ดเกรดศูนย์มาการ์ดได้นะครับ คือ ทำให้ Maelstrom เรากลายเป็น Silent Tom นั่นเองนะครับ ก็พอเขาทำโจมตีเสร็จเนี่ย ก็เด้งไอ้ตัวเนี้ยกลับใต้กลับเข้ากองแล้วก็สับนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นคลิอีก3ใบนะครับ เป็นคลิหมื่นนอกจากชุด EB เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับ front trigger ของบล็อก EB เนาะ ก็จะมีแค่นี้นะครับ ตัว deck เนาะ ส่วนเทคนิคการเล่นเนี่ยก็ประมาณว่าเทคนิคง่ายๆครับ พยายามไม่ van เรายืนเป็น Maelstrom เนาะแล้วก็ พยายามโปรยพวกตัวพลังสูงๆอะพวก เนี่ยพวกเฮอร์เมสพวก น้องคนนี้ก็ได้ หรือว่าตัว ตัวเนี้ยตัวเฮอร์เมสอะไป ในตัวเกรด1นะแล้วก็ตัวเกรด2ก็ได้หมดนะครับไปยืน แถวหน้าแล้วก็ตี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 ไปนะครับนะไม่มีอะไรมากกับ deck นี้ นะครับก็อาจจะกาง list ให้ดูไม่ใช่กาง list สิกางสนามให้ดูไม่ได้นะ โอเค เอาละครับต่อไปเราก็มาดู G Zone กันดีกว่านะว่าถ้าเราเล่นพรีเมียมเนี่ยเราจะใส่ G Zone อะไรกันบ้างนะครับนะซึ่ง G Zone เนี่ยถ้าเกิดว่าบางใบมันมีบล็อก13ก็ใส่ได้เลยนะเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อบล็อกนี้ไงแต่ว่าผมจัดให้พอเล่นได้นะก็คือ ขั้นตอนแรกผมจะใส่เป็นทาวาร์ GR 2ใบนะครับ แล้วก็ใส่เป็น G Guardian ของพายุสีน้ำเงิน3ใบนะครับ แล้วก็ใส่เป็นลัมบอส1ลัมบอส1คู่นะครับแล้วก็เป็น GRFC เนาะเพราะว่าจริงๆอ่ะจะใส่เป็นไอ้นี้4ได้นะเพราะว่าผมไม่มี trig หมื่นไม่ใช่ ถ้าเกิดว่ามีฮิวหมื่นอ่ะไอ้ใบนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่ว่าผมใส่เพราะว่าผมไม่มีฮิวหมื่นไง ต่อไปก็เป็น ทาวาส4ใบ ทาวาส4ใบนะครับทาวาสหงายตัวเองเนาะ แล้วก็เป็น Maelstorm ใบ search นะครับนะอีก4ใบนะครับซึ่งถ้าใครมีบล็อก13เนี่ย สามารถเปลี่ยนคู่นี้เปลี่ยนอีเนี่ยเปลี่ยน Maelstorm 1คู่แล้วก็เปลี่ยน ทาวาสอีกคู่เนี่ยเป็นอี Maelstorm ฮะ Maelstorm ห้ามการ์ด4ใบไปเลยครับถ้าเกิดว่าใครมีนะไอ้4ใบนี้นะครับนะโอเคซึ่งผมไม่มีผมก็ใส่มาแค่ ก็ใส่พวกนี้ติดมานะครับโอเคก็ combo ก็อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้เนาะคือ เราเน้น aggro ยัดหน้ามันไปเลยครับเราเน้นเปิดเราแบบ ride Maelstorm เปิดช่องเป็น4ช่องแล้วก็ ไล่ไล่ไล่ตีไป wave 3 wave 4 hit แล้วก็ทิ้ง2 van ลุกนะครับแล้วก็สั่งตีไปไม่มีอะไรมากกับ deck นี้นะครับนะ เล่นไม่ยากนะครับเพราะว่าไอ้กิมมิคสลับที่อ่ะมันไม่ต้องคิดแล้วไงว่าเรามี Accel เปิดช่องไง เราจะสลับให้เมื่อยทำไมถูกไหม แต่เรามี front ด้วย นะครับนะก็ ลำดับง่ายๆครับก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะคำนวณลำดับ wave ดีๆก็คือให้ Maelstorm ตีก่อนนะครับแล้วก็ เผื่อเราเจอ front เจอ trig อะไรแล้วก็ไปโยนให้อีกข้างเนาะแล้วก็หวังพึ่งว่า wave 3 wave 4มันจะ hit van ฝ่ายตรงข้ามแล้ว Maelstorm จะลุก แค่นั้นเองครับ combo ไม่มีอะไรมาก stride ก็ใส่มาช่วย support เฉยๆเนาะโอเค ก็คลิปนี้ก็ อาจจะหมดแล้วสำหรับอควาเพราะว่า deck เนี้ยผมจะลงขายแล้วเนาะซึ่งมันก็ ตอนที่ถ่ายผมก็มันก็มีคนมาติดต่อแล้วนะก็เลยแบบว่าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้ก็แล้วใครสนใจก็สายไปแล้วนะครับ <laughs> เพิ่งจริงๆคือมาถ่ายก่อนจะส่งให้เขาแหละเพราะว่าตอนนี้คือมันช่วงสงกรานต์เนาะไปรษณีย์มันปิดไง ก็เลยมาถ่ายนะครับโอเค ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับก็อควาฟอสเราอาจจะไม่ลงช่องอีกนานเพราะผมขาย deck นี้ไปแล้วเนาะโอเค ก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับเย่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมใครมีคอมเมนต์อะไรก็มาคุยกันใต้คลิปนะครับโอเค ไปจริงๆแล้วบาย